ตัวแทนหมู่บ้าน QE TOUR มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปขึ้นเขาหนิ่วโส่วซาน เขาศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองนานกิงกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่วัดฝอดิ่งนะคะ
ค่ะ
ด้านในประดิษฐานพระศากยมุนีเจ้าองค์ใหญ่สีทองอาราม ตรงนี้นะคะ ถือเป็นประตูแรกของการขึ้นเขา เหมือนพาเราหลุดออกจากความวุ่นวายภายนอก แล้วค่อยๆก้าวสู่ความสงบศักดิ์สิทธิ์ของเขาหนิ่วโส่วซานด้านในเลยค่ะ ต่อมาเป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่
ค่ะ
นั่นคือพระราชวังฝอดิ่งกงนั่นเองค่ะ สิ่งแรกที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวเลยนะคะ ก็คือโดมทองขนาดใหญ่กลางภูเขา แต่ความอลังการจริงๆ อยู่ด้านล่างค่ะ เพราะพระราชวังแห่งนี้นะคะ สร้างอยู่ใต้ดินอย่างยิ่งใหญ่เข้าไปชมด้านในต้องใส่ถุงคลุมรองเท้าด้วยนะคะ
ก่อน
หลังจากเดินเข้ามาด้านในบอกเลยอลังการยิ่งกว่าเดิม เพราะเต็มไปด้วยงานพุทธศิลป์และสถาปัตยกรรมที่วิจิตรสวยงามมากๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็คือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าค่ะ ที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างมิดชิด ถึงแม้เราจะไม่ได้ชมอย่างโดยตรงนะคะ แต่เราก็สามารถสักการะผ่านสถูปศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ใจกลางพระราชวังได้ค่ะสำหรับใครที่อยากไปสัมผัสบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
QE Tour ก็มีโปรแกรมพาไปค่ะโปรแกรมนี้
ค่ะ
5 วัน 3 คืน เก็บแลนด์มาร์คยอดฮิต 3 เมือง เซี่ยงไฮ้ ซูโจว นานกิง เที่ยวสบายพร้อมอาหาร 11 มื้อ มีไกด์ดูแลตลอดทริป ใครสนใจรอบเดินทางไหน ทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะ